สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา เอ้ยลืมบอกวันนี้อยู่กับผมแอดมินเซิร์ฟเวอร์เถื่อนนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการนะครับอ่า บอกเลยรายละเอียดกิจกรรมอ่ากิจกรรมเนี้ยกิจกรรมที่ได้ตัวละครเนี้ยเนี่ยสองตัวเนี้ยเนี่ยสองตัวนี้นะแล้วก็จะมีโลโก้ clan ตัวเองติดอยู่ข้างหลังด้วยนะครับตัวโลโก้ clan ใครโลโก้ clan มันนะถ้าใครอยู่ใน clan ก็ได้ตัวละครนี้เท่านั้นนะใครออก clan ก็โดนลบตัวละครทิ้งนะจะได้สองตัวเลยนะนี่เลือกใช้กันแบบเท่ๆเลยอะก็คือตัวละครไม่ได้เท่อย่างเดียวนะครับก็คือ อันนี้ไม่ได้โม้นะก็คือมันดีกว่าตัวแจกตัวเนี้ยคือตัวแจกเนี้ยมันจะวิ่งไวสิบใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยจะวิ่งไวสิบสองและตัวสามร้อยเนี่ยจะวิ่งไวสิบห้าก็คือมันวิ่งสิบสองอะครับก็คือโคตรโกงอะเป็นไงโกงไม่โกงอะก็วิ่งบอกวิ่งไวสองอะกติกาในการได้รับกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายคร่าวๆอาจจะแบบไม่ต้องดูนี้เลยเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆเลยนะก็คืออ่ะกิจกรรมนี้วิธีได้นะที่ clan เซฟเนี่ย clan clan เซฟเขาได้รับนะครับก็คือเขาเป็น clan เวียดนามแล้วเขาได้รับไม่ใช่เพราะว่าเป็นเขาเป็นเวียดนามแล้วเขามีสิทธิพิเศษนะคือกติกาในการที่จะอ่า อ่าได้รับตัวละครก็คือเนี่ย slot clan ของคุณอะต้องมีห้าคนขึ้นไปอย่างเช่นเนี่ย clan เนี้ย clan เวียดนามเนี่ยมีห้าคน ก็ได้จัดจัดอ่าถ้าเขามาทักมาหาแอดมินเพื่อติดต่อรับตัวละครก็สามารถติดต่อได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะแค่คนใน clan คุณมี slot clan เนี่ย member เนี่ยห้าคนแต่ต้องเป็นคนจริงๆไม่ใช่แบบคุณสร้างแบบสร้างสร้างแบบสร้างตัวละครมาสร้างตัวละครมาแล้วก็มาเข้า clan นะอันนั้นไม่ได้นะคือตัดสิทธิ์เลยนะแต่ถ้าตัวละครถ้า clan คุณอะมีคนห้าคนจริงๆขึ้นไปนะแล้วก็เล่นอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะเออผมก็จะทำการ add ให้เลยนะครับแบบทำตัวละครให้เลยอ่ะตัวละครเท่ๆแบบเนี้ยให้เลยนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนะครับถ้าใครนะอยากอยากที่จะแบบมาขึ้นแล้วแบบมี slot clan ครบห้าคนแล้วแบบมาทักหาแอดมินแบบแอดมินครับลงตัวละครให้หน่อยก็คือให้ทำการนะผมรบกวนนะก็คือให้ทำการส่งโลโก้ clan มาด้วยอย่างเช่น clan เซฟเนี่ยเขาส่งโลโก้ clan มานะก็เลยเอามาทำได้ก็ถ้าคุณอยากทำก็หาทำโลโก้มาหรือไปหาโลโก้มาแล้วก็มาให้ผมเดี๋ยวผมจะทำการติดที่ตัวละครแบบเท่ๆแบบนี้ให้นะครับแล้วก็จะลงให้นั่นเองนะครับจะมีสองตัวนะตัวผู้ชายกับผู้หญิงนะครับก็สำหรับ clan เท่านั้นนะสำหรับใครที่ไม่มี clan นะก็จะไม่ได้นะครับทุกคนก็ ให้ถ้าใครอยากได้ก็ไปหา clan อยู่หรือว่าสร้าง clan ขึ้นเอาแล้วกันนะเพราะว่าผมอยากให้เซิร์ฟเวอร์นี้เน้นไปทางที่แบบว่า clan ชน clan จะได้สนุกนะถ้าใครอยากได้ตัวละครก็ไปสร้าง clan หาเพื่อนมาเล่นกันนะเดี๋ยวจะได้ตัวละครด้วยนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อ่าอย่างเช่นใครรับคนเข้า clan มั่วแบบไม่ได้รับคนเข้า clan มั่วนะคือไปรับคนเข้า clan จากเซิร์ฟมาแล้วทีนี้พอแบบมาเล่นได้สักพักหนึ่งแล้วแบบ คนใน clan เขาออก clan ไปออก clan หนีหรือว่าไม่ยอมแบบไม่ไม่สนใจไม่ยอมมาเล่นไม่ยอมมา war อะไรเงี้ย แล้วคุณเตะเขาออกหรือว่าเขาออกเองอะไรเงี้ยคุณก็สามารถส่งรายชื่อเขามาให้ทางแอดมินเพื่อให้แอดมินยึดตัวละครคืนได้นะเพราะว่าตัวละครเนี่ยจะใช้ได้สำหรับคนที่เป็น clan คุณเท่านั้นถ้าใครไม่ติดใจ clan มันใช้มันก็ไม่ดูไม่ดีถูกไหมอะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตเรื่องกิจกรรมตัวละครอีกเรื่องนึงนะครับก็นี่ตัวละครกรรมตัวละครตัวละครโอเคไม่ต้องไม่ต้องดูรูปก็ได้เอาเป็นกิจกรรมตัวละครแล้วกันอะ กิจกรรมตัวละครสั่งทำนะครับ ก็คือทุกคนนะครับสามารถสั่งทำตัวละครได้นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือถ้าคุณสั่งทำตัวละคร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแก่แอดมินนะครับ คุณหนึ่งเลยคุณจะไม่ได้โปรโมชั่นนะครับ ตัดไปเลย แต่สองนะครับ คุณจะได้ตัวละครตัวละครหนึ่งตัวละครที่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นตัวละครไหน แบบคุณจะไปหามาก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ใช้ได้หมดอ่ะ ก็คือคุณอยากได้ตัวละครไหนคุณแค่หารูปมาให้แอดมินนะครับ แอดมินสามารถทำตัวละครนั้นให้คุณได้เลยนะครับทุกคน สามารถลงตัวละครนั้นให้คุณได้เลย แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่คือข้อดีคือ คุณจะมีตัวละครนั้นคนเดียวในเซิร์ฟแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครเท่ๆที่คุณเลือกเองนะ อย่างเช่นคนนี้นะครับ ผมแนะนำยกตัวอย่างให้คนนี้คือเขาสั่งทำตัวละครมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน คือจะไม่ได้โปรโมชั่นแต่จะได้ตัวละครที่ไม่เหมือนใครแล้วก็เขาเลือกมาเองด้วยนะตัวเนี้ยเท่ไหม โคตรเท่เห็นไหมก็คือความสามารถนะครับความสามารถโอเคเรามาคุยเรื่องความสามารถความสามารถตัวละครนี้ก็คือเท่าตัวละครสามร้อยนะครับแต่ตัวละครนี้ถ้าเติมร้อยห้าสิบก็จะไม่ได้โปรโมชั่นจะได้แต่ตัวละครนะแต่ความสามารถเท่าตัวสามร้อย ก็คือสถานะเท่าตัวสามร้อยแล้วจะไม่มีวันปรับสถานะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็ช่างหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวสามร้อยก็ช่างจะไม่มีวันปรับสถานะลงหรือไม่ก็ตัวเนี้ยสองตัวนี้ก็ไม่ปรับลงนะโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมสองกิจกรรมนี้วันนี้ผมก็จะมาอธิบายกิจกรรมสองกิจกรรมนี้ให้ฟังแค่นี้แหละก็สำหรับใครที่อยากล่นเอ้ยอยากล่นอยากเล่นอยากโหลดก็ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะก็ เซิร์ฟเวอร์อัปเดตเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะและแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ชั่วโมงแทบจะไม่นอนๆกันเลยนะครับก็แอดมินดูแลดีมากโอเคเจอกัน